รถเก่งมาอย่างเงี้ยรถเก่งมาเว้รถตู้รถอย่างกันกต้กงก็ไกลต้องรถที่มียกสูงรถโฟวินเพราะนัานี่เนาะมีตู้เย็นไฮไซโอเคมีท่อระทัด โคตตึงกินไบพาแบบคบสตรเลยงามดนีอลยตัวนี้ือแขกดีไหเออเออเอออามากอยู่กับแมวแมกว่ามีหมาอยู่บ้าเดี๋ยวันาไมคยถือกัน bông ừ, bông hết nói này phòng hết những cái gì hạt này hết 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 mà hết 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 Tụi mình cầm máu bè nhèo cẩn thận nè Ua Nào đi Ồ, này mình đều tinh, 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 tinh. เงานอนเอียมเงาหานอนแหงก็เลยแบบจะเห็นอียงไม่ป่งอาจจะบอคักปรเทงแต่ก็นไม่ป่นน้ำกันออริจินอลจะออริจินอลของแท้โอ้โหกระเป๋าจิ๊ ทางด่วนมาเน,ะนาาาะเดี๋ยวรถอยู่ถึงนงขางรถไฟก็เดี๋ยวว่ามันเขียนไช่อ้าวงงเลยกูข <c oughs> างรถไฟตู้รถไฟกับรถไฟตัวรถเก่งมาอยา่างง่้ยนรถเก่งมาเว <c oughs> ่ยรถตู้รถอย่างกันต้องรถที่มียกสูงรถโฟวิน แกนลิซ่าป่ะเออลิซ่าแกนเนาะเดี๋ยวเราไปจองห้องกันเลยอ สามุห้องเป็นหอ้หองสาบเตียงแ,<ม>แต่ว่าสีคนนอนมี <c oughs> ใ,นใกล้บนยอสุดยอดเลยมาแหมสุดยอดเปเลยเบอรบ์พวกันผู้ถามเราให้เราตอเตียงให้อะนะเออของพรต้องถามมาไปตตวอ,อเลยเออเอาเมื่อเทลบานนี้ไปนะเขาจะไปเบอรห้องพร้อมกันเลยเทิร์นออนเดอะไลฟ์เดี๋ยวเบอห้อง อตา่บ่อูตออ้ตังกระรอเลยตังโงแงวเกี่ยพบ้อไปหรอยพรพอมไ้เรียบร้อยโกดขากเลยมึงก็ยางไว้เครื่องโอ้โหนี่เนาะตอนนั้นห้องนี้แหละมาแรงหนน,นไทยเลยสามเตียงก็โอเคอยู่เนาะเออกะถือว่าได้เรื่องอันนี้มันห้อง,สงแสนถ่างเนาะ มันหลอกมันหลอกเลยเราจะมีอาหารในเขาก่อนจากสร้างเ่งจะได้อันนี้ไม่หยางมักฝรั่งว่ะโมเมนต์ที่บอกมันโมเมนนี่เพิ่งเห็นบ่ฮะมันโมเมนต์เลยอันนี้มันอีหยังของมันวะเอาของมันตากเห็ดเป็นโง่เอาแมนใช่ปะมันก็บุ้งมนตต่อ ตงังมใ่กไข่ให้เบิงเ่งบอกเอาลองไข่เบิ่งมันแมนอีอย่างวะหมักฝรังร่งอระเออมันเป็นบ้าว่ะมันกระถงเลยกระถงมัน,นจะซื้อแกะถงนึงได้มามเวงเป็นบ้าอีหยังาอี่ผีบ้าแล้วฝ่งาเคยไหมฮะีำไมเดาไม่ไดแมน่นอีอย่งอันนี้ไม่ห่นะอย่กเดาแล้วแก้อนเกได้กัง่ีนะอาจจะเป็นอะไรเกือทีท่บอก ก็บุกห้องกันไนี่อย่างอ๋ออันี้อขาเหมือนอย่งใครจะู้เออไม่เล็กใครก็ห้องนี้แหละเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วอันนี้มันแม่ยังเดี๋ยวเดี๋ยวขอเมียเครื่องก่อนรีวิวรีวิวรีวิวแฮมอยู่วังอันนี้นะเป็นการรีวิวแฮมอยู่วังเวียงนี่อะไรไมนหยังเต้ไฟมันแม่ยังเฮ้ยอันนี้สูงอาสูงบุมยังเสียกคเสียบจริงเหรออืเสียบอ่ะ อลองเสียบมองดูลองรีวิวเอีหยังวะอ,อันซากไฟย้ะสิเออเด็ดเด็ดเด็ดอียหยังเนาะห้องกรบโปรงห้องนอนเดี๋ยวเขาจะลองเสียบเดูโอ้ยอีเพิ่งมึงนี่โง่หลายมันอันนี้แนวมันใส่อันนี้มึงว่าชงอย่างนี่หายโคตรบ้าเลยมึงนี่นี่ที่บอกมันบอกนนี่ในห้องหอมที่บอกบุกเรื่องกนวะ ไม่ยังละไฟไมอเยนกลเลยเฮ้ยไม่ยังสุดห่าชิมีเกิียเกืร์นะกูานกได้แล้ววเกิอฮอนฮอันนี้สุดนอนของใคของกูโอ้กูนึกว่าของแฮมกูมาเ่าาตแทน่ะอันนี้เนาะมีตัวเย็นไททายโอเคมีทอร์นาด อันนี้มีจอกน้ำให้เนาะกินกัาแฟกาแฟกาแฟกลินฟรีป่ะฟีเออมาให้ปั่นนี่ล่ะกาแฟฟรีเนาะมีน้ำให้รีโมทเออครบๆมีน้ำดื่มน้ำ้อนให้ไปโอเคอันนี้เนาะท่านอนกันสี่คนเนาะสามเตียงสี่คนปได้เดี๋ยวบ้องน้ำห้องน้ำกับเสือได้เโอเคสะอาดดีทุกอย่างคือว่าได้เรื่องเบนเนาะ เออดูแลโอเคนี่ได้ป่อคมให้เออกะอ่านรำก็เป็นประมาณนี้เออมาเรื่องเลยเลยเลยเออแล้วคุณก็เอาตัวนี้นี่หน่อจะเหม็นอันนี้เนาะอันใส่อันนี้ใส่ให้ห้องห้องที่บ่กะเออโอเคในอ่านรำนึงนะมีบอลไม่เครื่องมีบอลไม่เครื่องนี่ไฟ อืประตูก็เป็นยบงงเงียบคือว่าอาร์ตต้องมีคนนั่นแหละอืม,อมโอเคนะแล้วเจอกันไหม